ค่ะวันนี้พี่ทีเจจะมาแข่งบอลนะคะ วันนี้มิมินเนี่ยนไม่มานะคะ รอรอแข่งรอแข่งคู่ต่อไปนะคะ
ทำไมมินเนี่ยนถึงไม่มาด้วยคะเพราะว่าอะไร
ดูค่ะ
ฝนโจก <laughs> โอเค วันนี้น้องทีเจมาแข่งฟุตบอลนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ อ่า เราจะแข่งในรุ่นอายุไม่เกิน เก้า ปีนะคะ ตอนนี้เราจะต่อจากคู่นี้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ อ่า ตอนนี้น้องทีเจกำลังจะเตรียมพร้อมลงสนามแล้วนะคะ ตอนนี้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรารอติดตามชมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่า ตอนนี้วอร์มร่างกายก่อนลงสนามนะคะ พบกับทีมเสื้อสีม่วงนะคะ ตอนนี้โค้ชของเรานะคะ คุณครูฟุกกำลังเตรียมความพร้อมเด็กๆสำหรับลงสนามค่ะ
แต่สนามมันมือไหม แต่ว่าตอนหลังเรามันดันเดี๋ยวมือเรียนทอด
ทีเจสกัดออกไปด้านข้างได้แล้วนะคะ นี่ตอนนี้ลูกฟุตบอลอยู่ที่ฝั่งของน้องทีเจนะคะทุกคน
มันเล่นยากอยู่เนี่ยเป็นสนามน้ำ
ทิกทิกทิก
มันค่าน้ำไม่จอย
เมียมันค่าน้ำ
เล่นต่อ
ทิกทิกทิก
ค่าน้ำสูงไปว่า เอาขึ้นมาสีนางขึ้นมานาง เออเก่งมากเก่งมากไป
โม่เอาเลยโม่เอาเลย
ทีขึ้นแย่งอีกแล้วช่วยเพื่อนแล้ว เออ ไป
อ่าตอนนี้พี่ทีเจกำลังจะแข่งคู่ที่สองนะคะ คู่แรกผ่านไปไม่ชนะนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นคู่ที่สองนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่าคู่ที่สองของพี่ทีเจลงสนามแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่าชนะแพ้ไม่เป็นไรนะคะพี่ทีเจมาสนุกสนานกับเพื่อนๆนะคะ
เขาบ่หันมาหาเขาบ่ ใช่ถ่ายรูปไปให้แม่ โอ้ทีมนี่แม่พี่ เอฟ ซี หลาย
เดินออกไปสุดๆแล้วมันจะอยู่ทางโน้นเลยเด้ซ้ายมือ นี่นี่อยู่อยู่ข้างนอกเลยอ่ะ แล้วพี่ยูจะได้ดูไหม เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมล่ะ
อ่าแมตช์ที่สองนี้คู่ที่สองนี้เราอยู่ฝั่งด้านทิศตะวันตกนั่นเองอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะคะ หมูตุนของแม่มาแล้วเบอร์ห้าในวันนี้ พี ที เจ บ๊ายบาย
เร็วเร็วสกัดไปเอา
เอาไปบอกพี่สติ๊กเกอร์มา
ไปเร็วทีที ช่วยเพื่อนเร็วทีไปวิ่งไปเลย ไปวิ่งไอ้ เข้าแย่งบอลเร็วๆก้าวขาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
อ่าแมตช์ที่สามของพี่ทีเจแล้วนะคะ รอบนี้ นี่สู้ๆ อ่ารอบนี้มาลุ้นมาเชียร์กันว่าจะชนะหรือแพ้นะคะ ตอนนี้แข่งไปสองชนะหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นครั้งที่สามนะคะ ลงมาแล้ว
เราก็ได้เตะอยู่ อย่าเพิ่งนะลูกเด้อ
อ่าแมตช์นี้ทีเจชนะอีกแล้วนะคะ เก่งมากๆเลย เด็กๆเก่งมากเลยครับ เย้ เก่งมากเลย สี่ศูนย์ใช่ไหมลูก สี่หนึ่งใช่ไหมคะ เจไม่ต้องลื่น สี่หนึ่งใช่ไหมลูก โอ้โห เก่งมากเลยครับ ทีมสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆใจสู้มากๆเลย นี่
ทำหน้าที่ให้เป็นเอฟซีของเราพี่
เข้าแปดทีมสุดท้ายแล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ไหวทีครับ
เด็กๆเก่งมากๆเลย เก่งทุกคนเลย
เอาละครับลงสนามไปแล้วครับทั้งสองสนามครับในสนามที่หนึ่งโกลเด้นบอยพบกับคุณสวัสดิ์อะคาเดมี่ ในสนามที่สองณรงค์อะคาเดมี่พบกับบูมป๊อปคอน ผู้ชนะทั้งสองสนามนี้จะมาเจอกันนะครับ
อ่ารวมทีมรวมทีม
ในรอบรองชนะเลิศครับทั้งสองสนามนะครับผู้ชนะจะเจอกันในทั้งสองสนามนี้นะครับ
เอ เอ
นี่ ไปไป โม่เขา ไปไป
เจรอบ้างลูก
เอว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 
อ่า ไม่เป็นไรนะคะแพ้รอบนี้
แข่งพร้อมกันพักพร้อมกันครับ คู่ต่อไปก็จะแข่งพร้อมกันแล้วก็จะพักพร้อมกันแล้วก็จะเจอกันนะครับ
อ่ะ เก่งมากเก่งมาก พี่ดีเจเหนื่อยแล้วนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย เหนื่อยไหมครับ เดี๋ยวค่อยไปพักนะคะ